โอเคครับนี่เราก็เดินทางมาถึงอีกจุดหนึ่งที่ ต้องแวะครับผมก็คือบ่อเกลือ ภูเขาอะครับผมเป็นบ่อเกลือที่สูงที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ไปดูข้างในครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไป อันนี้ต้มเกลืออยู่ครับพี่
ลองต้มครับ
อ๋อ ใช้เวลานานไหมพี่
5-6 ชั่วโมงครับ
อ๋อถึงจะได้เกลือใช่ไหมครับ นี่ต้มเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาพักไว้แบบนี้นะครับผม นี่ก็บริเวณโดยรอบนะครับผมก็ สวยงามครับผม สามารถลงเดินไปข้างล่างได้นะครับผมตรงนี้ นี่เกลือที่เขาต้มแล้วครับผมเขาก็เอามาตากแดดไว้ครับผมนี่เกลือที่เป็นน้ำเมื่อนี้ที่พอต้มเสร็จแล้วครับเขาก็จะเอามาตากให้แห้ง ที่นี่ก็สวยงามมากครับผมใครก็แวะสามารถแวะมาดูได้ครับมี ลำน้ำให้ดูมี วิธีการต้มเกลือครับอยู่บ้านหลังนู้นครับต้มเกลืออยู่บ้านหลังนู้น แล้วอันนี้ก็ตากอยู่ฝั่งนี้บรรยากาศก็เงียบสงบอากาศก็วันนี้ก็ไม่ร้อนมากครับ บ้านกินไข่ต้มครับไม่อาหารให้อาหารมาไม่กิน นี่ของฝากส่วนใหญ่ก็จะเป็น เกลือที่ผลิตจากที่นี่นะครับส่วนใหญ่ โอเคครับก็ไปหนึ่งที่ครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับผม ข้างหน้าเป็นโค้งพับผ้านะครับผม นี่ก็จะเป็นโค้งที่เราวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นแบบ โค้งสไลด์ลงไป เดี๋ยวผมตรงเมื่อกี้เขาเรียกโค้งพับผ้านะครับผมเป็นวิวที่สวยงามมากครับนี้เราก็จะเดินทางกันต่อเพื่อจะไปโค้งหมายเลข3โอเคครับผม ผมในที่สุดเราก็วิ่งมาถึงจนได้ครับผมถนนหมายเลข3เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเราก็จะไปดอยเสมอดาวนะครับวันนี้เราจะพักที่ดอยเสมอดาวนะครับผม ไปดูว่าพรุ่งนี้จะมีทะเลหมอกไหมโอเคครับเดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆไปที่ดอยเสมอดาวครับผม โอเคครับนี่เราก็เดินทางมาถึงดอยเสมอดาวนะครับผมตรงนี้ก็จะเข้าติดต่อตรงนี้นะครับผม เพื่อจะติดต่อเต็นท์ที่จองไว้นะครับ นะครับใครติดต่อเต็นท์ไว้หรือเช่าเต็นท์ไว้นะครับให้มาติดต่อที่นี่ก่อนนะครับผมเขาก็จะมีให้ลงทะเบียนมีอะไรนะครับผม เป็นที่ชาร์จ แบตนะครับ ให้ชาร์จที่นี่ที่เดียวนะครับ อันนี้คือใครสามารถสั่งอาหารได้ครับผมเขาจะมีรถวิ่งขึ้นมาส่งให้เราบนดอยนะครับผมที่นี่เขาไม่ให้ทำอาหารกินนะครับนี่เขาก็มีหมูย่างให้สั่งได้นะครับชุดเล็ก450 บาทสามารถลงชื่อได้ที่ตรงโน้นครับแล้วเขาก็จะมาส่งตรงนี้แล้วเขาก็โทรหาเราครับผม อันนี้เราก็จะเดินไปที่เต็นท์เรานะครับผมที่เราจองไว้นะครับซึ่งราคาเต็นท์ที่นี่นะครับก็คือถ้ามา1คนอ่ะ330 บาทพร้อมชุดนอนนะครับผมแต่ถ้ามา2คน390 บาทนะครับผม ซึ่งใครอยากจองก็เข้าไปที่ เว็บไซต์ของอุทยานศรีน่านนะครับผมแล้วก็ติดต่อได้ทางนั้นได้เลยครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเต็นท์ของเรา เต็นท์ของเราอยู่เต็นท์ที่36นะครับผม น่าจะเป็นเต็นท์นู้น เนี่ยครับเต็นท์ที่36โอเคครับก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างใน ข้างในก็จะเป็นที่รองนอนนะครับแล้วก็มีผ้าห่มให้แล้วก็หมอนให้ครับผมครับก็ที่นี่ก็ไม่มีไฟนะไม่มีไฟต้องหาไฟติดไฟมาเองนะครับผมแล้วก็ถ้าใครจะชาร์จแบตก็มีที่ผมแนะนำไปตรงนั้นครับก็มีที่ให้ชาร์จที่เดียวนะครับผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวไงพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับผม ว่าจะมีทะเลหมอกไหม ภารกิจล่าทะเลหมอกเราก็สมบูรณ์แบบแล้วครับผมนี่เราก็จะขับรถกลับสนามบินนะครับผมเดี๋ยวไงไปเจอกันที่สนามบินครับ นี่ก็ถึงอีกวัดหนึ่งนะครับที่อยู่ในจังหวัดน่านก็คือวัดภูมินทร์นะครับเป็นวัดดังมากเลยครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงครับผม ศิลปะที่นี่ก็สวยงามมากเป็นภาพเขียนนะครับผม ฝาผนัง ไป รูปนี้นะครับที่ว่าดังมากเลยครับ เป็นการกระซิบรักนะครับผมลือโลก
ยังเอาของแม่กับของน้องมีกล้วยไม้ด้วยนะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปน่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ขอบคุณที่รับชมช่องเรานะครับผม ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า ขอบคุณครับ